ถ้าได้ยินคำว่าสันตานะหรือคำอื่นอีกคะที่มีความหมายว่าสืบต่อ จะมีคำอื่นอีกไหมคะสันตติ ค่ะพวกนี้นะคะคำที่คล้ายๆกันแต่อย่าเพิ่งเหมานะคะเดี๋ยวจะไปเดาเอาแล้วก็จะพลาดได้นะคะเพียงแต่ว่าถ้าได้ยินคำภาษาไทยแล้วก็ได้ฟังธรรมะก็สามารถที่จะเข้าใจอย่างเช่นภาษาไทยใช้คำว่าสันดานอย่างที่เราเข้าใจเดี๋ยวนี้ค่ะคือจิตเกิดดับสืบต่อ ไม่ใช่ว่าจิตเกิดดับแล้วหมดเลยนะคะแต่การดับไปของจิตขณะก่อนนะคะเป็นปัจจัยให้จิตขณะต่อไปเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแต่ละคนจะมีการเกิดดับสืบต่อของจิตนะคะตามการสะสม ว่าใครสะสมทางตาเห็นอะไรบ้างก็คิดถึงสิ่งนั้นนะคะหรือว่าเป็นวิชาการต่างๆก็ตามที่ได้ยินได้ฟังประกอบด้วยทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็มีจิตเกิดดับเป็นสันตานะของแต่ละคน พอมาถึงภาษาไทยนี่ใช้สำหรับความหมายที่ไม่ดีว่าเด็กคนนี้สันดานไม่ดีอย่างที่คุณธีรพันธ์บอกนะคะ แต่ความจริงกำลังพูดความหมายในภาษาบาลีค่ะว่าเพราะการสะสมหรือการสั่งสมไม่ดีนะคะคือสั่งสมอกุศลไว้มาก เพราะฉะนั้นเวลาที่ จะเห็นจะได้ยินอะไรก็ตามจะมีการกระทำทางกายทางวาจาที่ไม่ดีเพราะสันตานะเรากำลังใช้เหตุผลใช้คำที่ถูกต้องไม่ได้ว่าใครเลยนะคะเพราะเหตุว่าตามความจริงก็คือเพราะการเกิดดับสืบต่อของจิตของแต่ละบุคคลนั่นเองที่ทำให้แต่ละบุคคลมีสันตานะที่ต่างกัน ถ้าได้ยินคำว่าสันดานตอนนี้ก็คงจะไม่รู้สึกอะไรใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีคำว่าดีหรือไม่ดี